แนวทางที่2นะครับ การปฏิรูประบบและวิธีการทำงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาลอันนี้สำคัญมาก หลักธรรมาภิบาลเนี่ยหนึ่งก็คือต้องตรวจสอบได้ ต้องโปร่งใสนะครับต้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมต้องเน้นกระจายอำนาจต้องเน้นการเรื่องประสิทธิภาพประสิทธิผล นะครับอันนี้เป็นระบบธรรมาภิบาล ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิรูประบบและวิธีการทำงานว่าทำอย่างไร ระบบของราชการนั้นมันจะต้องมีการปฏิบัติไปตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อให้ประชาชนตรวจสอบได้ และก็ เพื่อให้มั่นใจว่า ระบบนี้จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับ แล้วเรื่องระบบธรรมาภิบาลเนี่ยเรื่องมีปัญหาใหญ่เป็นปัญหาใหญ่ของเราเลย เป็นปัญหาใหญ่ของระบบราชการไทยจริงๆเพราะว่าที่บอกว่ามันเป็นปัญหาก็เพราะว่า มันคอร์รัปชันกันสูงเห็นไหมครับโครงการทุกโครงการมันคอร์รัปชันกันบอก 10% เขาไม่เอาแล้วอาจารย์สมบัติ 20% น้อยไปครับอาจารย์สมบัติ 30% อาจจะมีบางโครงการได้แต่ที่หนักหนาสาหัสมันเอา 40% เลยครับพี่น้อง น่ากลัวมาก พี่น้องลองนึกดูกัน พันล้านบาทมันเอาไป 40เนี่ยหมายความมันเอาไป400 ล้านนะครับมันจะน่ากลัวขนาดไหนเพราะฉะนั้นพูดถึงธรรมาภิบาลไม่ปรากฏมีอยู่ในระบบราชการเราเลยนะครับ 3การปฏิรูปด้านกฎหมาย และกฎระเบียบให้มีความโปร่งใส เพื่อส่งเสริมให้การบริการประชาชนมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเห็นไหมระบบราชการพี่น้องได้ยินได้ฟังอยู่เสมอนะครับโอ้ยระเบียบกฎเกณฑ์มันเยอะจริงๆนะเวลาประชาชนมาขอบริการอะไร ไม่อยากทำบอกว่าขัดระเบียบทำไม่ได้ <laughs> ไม่อยากทำนะ ก็บอกไปเลยครับขัดระเบียบทำไม่ได้ ประชาชนก็เหงาไปเขาบอกขัดระเบียบทำไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นพี่น้องจะเห็นเลยถ้าพี่น้องไปตรวจสอบดูนะฮะ ระเบียบว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างโดยเฉพาะเรื่องของก่อสร้าง การก่อสร้างในประเทศไทยของส่วนราชการ ผมคิดว่าเกือบ 100% ครับพี่น้องที่ไม่เสร็จตามสัญญาครับพี่น้องไม่เสร็จไม่เสร็จแน่นอน จะต้องขยายเวลาแล้วขยายเวลาอีก เห็นไหมครับ นี่คือปัญหาเรื่องของ ประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วพอมีปัญหาฟ้องกันนะครับเรื่องนั้นทิ้งไปเลยไม่ต้องทำ จำได้ไหมครับพี่น้องเรื่องบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่าน 23,000 ล้านกู้มาและจ่ายไปแล้ว 99% ไม่เคยใช้แม้แต่วันเดียวน้อง ไม่เคยใช้เลย วันนี้เราทำหน้าที่ใช้หนี้อย่างเดียว หน้าตาอย่างพวกเราเนี่ยครับใช้หนี้อย่างเดียวเลย นะครับมันโกงกันมันทุจริตคอร์รัปชันกันนะเสร็จแล้วนะเราก็ใช้หนี้อย่างเดียวนะครับ ประการที่ 4 นะครับ ปฏิรูปต่อไปฮะหน้าต่อไปเลยครับสไลด์ปฏิรูประบบการเงินการคลังและการงบประมาณเพื่อสนองตอบความต้องการของประชาชนอย่างคุ้มค่า ปัญหาใหญ่ก็คือว่าเงินงบประมาณเราเพิ่มขึ้นทุกปีครับพี่น้องปีนี้นะครับ 2.5 ล้านล้านบาทนะครับภาษีเก็บจากพวกเราไม่พอ ไปกู้มาอีกเขาเรียกว่าทำงบประมาณแบบขาดดุล ขาดดุลก็หมายความว่าไปเก็บภาษีมาทั้งหมดแล้วจ่ายไม่พอกับโครงการของรัฐไปกู้มาเพิ่ม กู้มาจะจ่ายให้พออย่างนี้เราเรียกว่าจัดงบประมาณขาดดุลและพี่น้องรู้ไหมครับว่า งบประมาณ ที่เอามาจัดเป็นโครงการต่างๆมันไม่คุ้มค่า เพราะว่ามันโกงกันตั้งแต่เขาบอกว่าต้นทางถึงปลายทางพี่น้อง มีคนเปรียบเทียบไปแล้ว ผมว่าชัดที่สุดอะ พี่น้องจำไว้นะเขาบอกงบประมาณแผ่นดินของหน่วยราชการเนี่ยเหมือนแท่งไอติม พอได้รับอนุมัติจากสำนักงบปั๊บเนี่ยครับ มันก็แบ่งกันคนนู้นดูดทีคนนี้ดูดทีคนนี้ดูดทีคนนี้ดูดทีถึงประชาชนนะครับเหลือแต่ก้านไอติมพี่น้องถึงประชาชนเหลือแต่ก้านไอติมโอ้โห มันเอากันขนาดนี้งบประมาณแผ่นดินและเอาไปใช้ในงบที่ ไม่มีประโยชน์เยอะเลย เขาบอกหลายหน่วยงานเลย ไม่รู้จะใช้เงินอย่างใดดีเอาพากันไปดูงานต่างประเทศ เป็นการเขาเรียกตอบแทนบุญคุณหรือเป็นการสร้างความนิยมนะให้กับชาวบ้านอ่ะพากันไปเที่ยวต่างประเทศเอาเงินไปผาเล่นไม่ใช่อย่างนั้นแหละพี่น้อง นั่นแหละครับเงินที่พวกเราหามาด้วยความยากลำบากเอามาเสียภาษีเสร็จแล้วพวกนักการเมืองก็เอาเงินของเราไปปู้ยี่ปูยำนะครับ 5ครับปฏิรูประบบการวางแผนการติดตามการตรวจสอบโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ในการตอบสนองความต้องการของประชาชนเห็นไหมครับตรงนี้จะทำอะไรเนี่ยต้องวางแผนให้ดี ถ้าจะลงทุนต้องมีการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการว่าโครงการเนี่ยมันจะกำไรหรือขาดทุนทำแล้วประชาชนจะได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนมันมีหลักในการตัดสินอย่างนี้เลยนะครับพี่น้อง ว่าไอการวางแผนโครงการลงทุนเนี่ย ถ้าเป็นนักการเมืองที่มีเหตุผล ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีเหตุผลโครงการทางเศรษฐกิจนั้น เขาจะตัดสินใจเฉพาะโครงการที่ ผลตอบแทนสูงกว่าต้นทุน หมายความว่าถ้าต้นทุน100,000 ล้าน ทำเสร็จแล้วมันจะต้องได้ประโยชน์130,000 ล้าน150,000 ล้านแบบนี้ถึงจะทำ ถ้าลงทุน100,000 ล้าน ทำแล้วได้ประโยชน์70,000 ล้านอย่างนี้เขาไม่ทำถ้าใครตัดสินใจทำอย่างนี้เขาถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีเหตุผล คุณตัดสินใจเลือกทำโครงการที่มันขาดทุน ก็เรียกว่าคุณเป็นคนไม่มีเหตุผลและพี่น้องไปดูนะครับ ไอ้เงินกู้2 ล้านล้านที่เขาจะไปทำทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยว่ามันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยครับ คุณชัชชาติบอกมาเลยโครงการนี้ถ้าคิดเฉพาะที่เก็บเงินค่าโดยสารขาดทุนแน่นอนพี่น้องขาดทุนแน่นอน ถ้าเก็บค่าโดยสารขาดทุนแล้วพ่อเจ้าประคุณทูนหัว คิดเหรอว่าจะไปเอาประโยชน์จากการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จากสถานีรถไฟต่างๆมาชดเชยเนี่ยมันจะพอเหรอพ่อเจ้าประคุณทูนหัว และถ้ามันไม่มีคนขึ้นรถไฟความเร็วสูงอย่างเนี้ย ไอสถานีมันก็จะเจ๊งไปด้วยและพี่น้องลองดูกันนะกัน เขาบอกค่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก3กิโล3.50 บาทต่อกิโลถ้าไปเชียงใหม่ก็โน่นละครับ700กิโลเนี่ยประมาณ 2,400 2,500 ขึ้นเครื่องบินนะครับพี่น้อง low cost นะครับยังไม่ถึง 2,000 เลยพี่น้อง และถ้ามีสตางค์ขนาดนั้น มนุษย์หน้าไหนมันจะไปนั่งรถไฟความเร็วสูงพี่น้องไม่ต้องเอาสมองคิดเอาหัวแม่เท้าคิดก็รู้แล้วพี่น้อง โชคดีมากนะที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านตัดสินว่ามันใช้ไม่ได้นะครับไม่อย่างนั้นพูดไม่ถูกพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับพี่น้องจวนแล้วนะครับ เราจะมีรายการอื่นเดี๋ยวต้องสรุปให้จบ6นะครับปฏิรูประบบบริหารทรัพยากรบุคคลโดยยึดหลักคุณธรรมเพื่อให้สามารถสรรหาคนเก่งเข้ามาทำงานในระบบราชการได้ ถ้าไม่รีบทำเรื่องนี้อนาคตระบบราชการแย่แน่อย่างที่ผมบอกแล้วอดีตนั้นคนเก่งต้องมาทำราชการ วันนี้คนเก่งไปทำงานเอกชน รัฐบาลพยายามจะมีฟาสต์แทร็กนะครับบอกว่ามีช่องทางที่จะเลื่อนเติบโตก้าวหน้าเร็วจะคัดคนเก่งมาทำบ้างมาถึงวันนี้ก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จ และถ้าเรายังไม่ปฏิรูประบบราชการ ให้มันท้าทาย นะครับคนเก่งๆคนรุ่นใหม่เก่งๆฝีมือดีๆก็จะไม่เข้ามารับราชการนั่นแหละครับ อนาคตของประเทศจะซึมเศร้าเลยทีเดียว ถ้าเราแก้ปัญหานี้ไม่ได้7นะครับส่งเสริมให้ข้าราชการสามารถจัดตั้งสภาพข้าราชการได้ เพื่อถ่วงดุลอำนาจกับฝ่ายการเมืองมิให้แทรกแซงระบบบริหารงานบุคคลภาครัฐอันนี้พูดเยอะเลยครับ พี่น้องประชาชนบอกทนไม่ไหวแล้วนะเหมือนกับคุณถวิลเปลี่ยนสีอ่ะ เขาจะเอาญาติเขามาเป็นอธิบดีกรมตำรวจเขาก็ย้ายอธิบดีกรมตำรวจไปเป็น เลขาสมช.แล้วเขาก็ย้ายคุณถวิลนึกว่าแกเป็นลูกฟุตบอลอย่างนั้นน่ะ คงเป็นเพราะว่าแกไม่มีอะไร พวกพ้องแกไม่มีพวกว่างั้นเถอะ ก็เห็นว่าแกเนี่ยเป็นคนไม่มีพวกพ้องไปเตะมายังไงก็ได้ คงคิดอย่างนั้น นะครับก็เลย จัดการย้ายแกไปเป็นที่ปรึกษา แล้วไม่เคยให้งานแกทำเลยนะครับไม่เคยให้งานแกทำเลยจ่ายเงินเดือนตั้งเยอะแล้วให้ไปนั่งตบยุงอ่ะพี่น้องมันทำงานอย่างนี้ได้ยังไง นี่คุณทวินเปลี่ยนสีก็เป็นนักต่อสู้ไม่มีพวกแต่ว่าต่อสู้เพื่อความยุติธรรมแต่ต่อไปเขาบอกอย่างนี้ต้องมีสหภาพข้าราชการ จะได้มาช่วยดูแลพวกข้าราชการที่ถูกพวกนักการเมืองแกล้ง จะได้ทำให้พวกนักการเมืองมันกลัวหน่อยอันนี้ก็น่าสนใจต้องไปพูดกันต่อนะครับเอานะครับอีกนิดเดียวครับไปหัวข้อที่4นะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องของการส่งเสริมและสร้างสรรค์จรรยาบรรณข้าราชการอันนี้ก็สำคัญมากปัญหาใหญ่ก็คือข้าราชการเราสนใจเรื่องนี้น้อย เพราะฉะนั้น การปฏิรูประบบ ราชการจะต้อง ส่งเสริมให้ข้าราชการให้กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องครับพี่น้องเรื่องนี้ใหญ่มากเรื่องนี้สำคัญมากถ้าเห็นว่านักการเมืองมาโกงกินชาติบ้านเมืองนะครับและทำให้บ้านเมืองเสียหายต้องกล้าออกมายืนและก็ประกาศตัวเลยว่าจะไม่รับใช้ นักการเมืองที่เป็นทรราชแบบทุกวันนี้นะครับแบบทุกวันนี้ วันนี้มีกล้าอยู่กระทรวงเดียวนะครับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงอื่นหายเงียบเลย หายเงียบเลยเรายังไม่มีจิตวิญญาณของความกล้าหาญ ทั้งที่เห็นว่านักการเมืองทรราชเหล่านี้อยู่ในอำนาจยิ่งอยู่นานยิ่งทำความเสียหาย ให้กับประเทศแต่ว่าไม่มีใครกล้าออกมายืน ต้องซื่อสัตย์และรับผิดชอบ อันนี้ก็ถ้าเราดูจากการทุจริตคอร์รัปชันถ้าเป็นคะแนนก็ตกครับพี่น้องเรื่องซื่อสัตย์และรับผิดชอบนี่ตกเลยนะครับ3ต้องโปร่งใสตรวจสอบได้อันนี้ถ้าให้คะแนนก็ตกอีกเหมือนกันครับพี่น้อง ข้อ4บอกต้องไม่เลือกปฏิบัติก็ระบบอุปถัมภ์นะพี่น้องมันเต็มไปด้วยเส้นเต็มไปด้วยสายคุณลองไปติดต่อแล้วไม่มีเส้นไม่มีสายคุณจะรู้ว่ารสชาติมันเป็นอย่างไงนะครับพี่น้อง สุดท้ายเลยนะครับเขาบอกว่าต้องมุ่งผลสัมฤทธิ์งาน ภารกิจของข้าราชการในการรับใช้ประชาชนก็คือการให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ความพึงพอใจของประชาชนคือรางวัลอันยิ่งใหญ่ของข้าราชการเห็นไหมครับ บอกการรับราชการนั้นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของข้าราชการก็คือการให้บริการที่ประชาชนพึงพอใจ ยิ่งประชาชนพึงพอใจมากเท่าใด ต้องถือว่านั่นแหละคือรางวัลอันยิ่งใหญ่ของคนที่เป็นข้าราชการครับพี่น้อง ทำอย่างไร เราถึงจะ ปลูกฝังหรือสร้างสรรค์ ค่านิยมหรือจรรยาบรรณที่พึงประสงค์นี้ให้เกิดขึ้นกับราชการไทยได้ เราคงไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราไม่ปฏิรูป ประเทศก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะ ภารกิจเรายังไม่หมดนะครับพี่น้อง เพราะว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็คงกระเสือกกระสนที่จะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ เพื่อหวังจะได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีก แต่สิ่งที่มวลมหาประชาชนต้องการก็คือ จะต้องต่อสู้เพื่อให้มีการปฏิรูปประเทศก่อนการปฏิรูปเพราะฉะนั้นพวกเราต้องพร้อมครับพร้อมไหมครับพี่น้องจะต่อสู้ต่อไปพร้อมไหมครับ เราต้องยืนหยัดต่อสู้เพื่อให้ เราสามารถปฏิรูปประเทศให้สำเร็จก่อนที่จะมีการเลือกตั้งมิฉะนั้นการปฏิรูประบบราชการที่เราพูดมาทั้งหมดนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นการปฏิรูปประเทศเรื่องต่างๆที่เรากำหนดเราทำมามันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นขอให้พวกเรายืนหยัดต่อสู้ให้ได้ผลสำเร็จทุกท่านครับ